เงาเหนือบัลลังก์องครักษ์ลับแห่งวังหลวง ในรัชสมัยอันรุ่งโรจน์ของราชวงศ์ถังหลี่เหวย องครักษ์หนุ่มผู้มีฝีมือเป็นเลิศ ได้รับมอบหมายภารกิจลับสุดยอดจากจักรพรรดิ นั่นคือการสืบหาความจริงเบื้องหลังข่าวลือเกี่ยวกับการบทที่กำลังก่อตัวในหมู่ขุนนาง หลี่เหวยเป็นที่รู้จักในนามของเงา เพราะความสามารถในการแทรกซึมและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เขาเริ่มต้นภารกิจด้วยการปลอมตัวเข้าไปในวังหลวง เพื่อสืบหาเบาะแสจากภายในท่ามกลางความหรูหราและความเย้ายวนของอำนาจ หลี่เหวยต้องระมัดระวังตัวอยู่เสมอ เพราะศัตรูอาจแฝงตัวอยู่ใกล้กว่าที่คิด การตัดสินใจละครั้งมีความหมายต่อความอยู่รอดของเขาและบัลลังก์ หลี่เหวยเริ่มสืบสวนจากข่าวลือที่แพร่สะพัดในหมู่ข้าราชบริพาร เขาพบว่ามีกลุ่มขุนนางบางส่วนกำลังวางแผนที่จะโค่นล้มจักรพรรดิ โดยมีเป้าหมายที่จะสถาปนาองค์ชายรองขึ้นเป็นผู้ปกครองคนใหม่ องค์ชายรองเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความทะเยอทะยานและความกระหายในอำนาจ หลี่เหวยรวบรวมข้อมูลอย่างลับๆ โดยไม่ให้ใครสงสัย เขาใช้ความสามารถในการดักฟังและการสะกดรอยตาม เพื่อค้นหาหลักฐานที่มัดตัวกลุ่มบทได้ แต่ยิ่งสืบลึกลงไป เขาก็ยิ่งพบว่าเรื่องราวมีความซับซ้อนกว่าที่คิด มีผู้เกี่ยวข้องมากมายที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง ระหว่างการสืบสวนหลี่เหวยได้พบกับเซียวหลาน หญิงสาวผู้มีความเฉียวฉลาดและมีไหวพริบ เซียวหลานทำงานเป็นนางกำนัลในตำหนักของพระสนมเอกแต่เบื้องหลังนั้น เธอคือสายลับที่ทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองลับของจักรพรรดิ เซียวหลานยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหลี่เหวยในการสืบสวน โดยให้ข้อมูลสำคัญและช่วยเขาหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ ทั้งสองร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อเปิดโปงแผนการร้ายของกลุ่มบท ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มพัฒนาไปไกลกว่าความเป็นเพื่อนร่วมงาน หลี่เหวยและเสี่ยวหลานพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังแผนการบทคือขุนนางชรานามว่าเฉินกง เฉินกงเป็นอดีตขุนนางผู้ทรงอำนาจที่ถูกปลดจากตำแหน่งเมื่อหลายปีก่อน เนื่องจากมีความขัดแย้งกับจักรพรรดิ เฉินกงต้องการแก้แค้นและทวงคืนอำนาจที่เคยมี เขาวางแผนที่จะใช้กองกำลังทหารที่ซ่อนไว้โจมตีวังหลวงและสังหารจักรพรรดิ หลี่เหวยและเสี่ยวหลานต้องหาทางขัดขวางแผนการของเฉินกงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป พวกเขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงให้จักรพรรดิทราบ หลี่เหวยและเสี่ยวหลานเข้าพบจักรพรรดิเพื่อรายงานเรื่องราวทั้งหมด จักรพรรดิทรงกริ้งเมื่อทราบถึงแผนการร้ายของเฉินกง พระองค์สั่งให้หลี่เหวยนำกองกำลังองครักษ์เข้าจับกุมเฉินและพวกพ้อง แต่เฉินกรุงตัวก่อนและเริ่มลงมือก่อนกำหนด กองกำลังทหารของเฉินกงโจมตีวังหลวงทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่ว หลี่เหวยต้องนำทัพองครักษ์เข้าต่อสู้กับกลุ่มบท เพื่อปกป้องจักรพรรดิและบัลลังก์การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เลือดและน้ำตาไหลนองไปทั่วบริเวณ หลี่เหวยเผชิญหน้ากับเฉินกงในการดวลดาบครั้งสุดท้าย ทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสี เฉินกงใช้โกงทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะหลี่เหวย แต่หลี่เหวยไม่ยอมแพ้ เขาใช้ความสามารถและไหวพริบทั้งหมดที่มีเพื่อตอบโต้ในที่สุด หลี่เหวยก็สามารถเอาชนะเฉินกงได้ เฉินกงถูกจับกุมและนำตัวไปโทษ จักรพรรดิทรงชื่นชมในความกล้าหาญและความจงรักภักดีของหลี่เหวย พระองค์ทรงแต่งตั้งหลี่เหวยให้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพองครักษ์ แม้จะได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติ หลี่เหวยกลับรู้สึกไม่สบายใจ เขารู้ว่าอำนาจและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับตำแหน่งนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายและความขัดแย้ง หลี่เหวยตัดสินใจที่จะใช้ตำแหน่งของตนเพื่อสร้างความสงบสุขและความยุติธรรมให้กับแผ่นดิน เขาสืบสวนการทุจริตในหมู่ข้าราชการและช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน เขาพยายามที่จะสร้างสังคมที่เท่าเทียมและเป็นธรรมสำหรับทุกคน เสี่ยวหลานยังคงทำงานเป็นสายลับให้กับจักรพรรดิ เธอช่วยหลี่เหวยในการสืบสวนและให้ข้อมูลสำคัญ ทั้งสองยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อปกป้องราชวงศ์และสร้างความสงบสุขให้กับแผ่นดิน ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาไปสู่ความรักที่ลึกซึ้ง พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป หลี่เหวยและเสี่ยวหลานต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย พวกเขาต้องต่อสู้กับศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในมืดและเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในราชสำนัก แต่ด้วยความกล้าหาญความจงรักภักดี และความรักที่พวกเขามีให้กัน พวกเขาสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ในที่สุด หลี่เหวยและเสี่ยวหลานก็สามารถสร้างความสงบสุขและความยุติธรรมให้กับแผ่นดินได้ พวกเขาได้รับการยกย่องและสรรเสริญจากประชาชนทั่วทุกสารทิศ เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน กลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าภารกิจของหลี่เหวยจะจบลงด้วยดี แต่เขาก็รู้ว่าความสงบสุขนั้นเปราะบางและต้องได้รับการปกป้องอยู่เสมอ เขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อฝึกฝนคนรุ่นใหม่ให้เป็นองครักษ์ที่ซื่อสัตย์และกล้าหาญ เพื่อให้พวกเขาสามารถปกป้องราชวงศ์และประชาชนได้ในอนาคต เสี่ยวหลานยังคงทำงานเป็นสายลับต่อไป โดยใช้ความสามารถของเธอเพื่อปกความมั่นคงของราชวงศ์ เธอเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อสืบสวนและขัดขวางแผนการร้ายของผู้ที่คิดจะทำลายชาติบ้านเมือง หลี่เวยและเสี่ยวหลานใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาสร้างครอบครัวและมีลูกหลานมากมาย เรื่องราวความรักและความกล้าหาญของพวกเขาถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจางหาย